สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุคนด้วยจ้า มื้อนี้ อากาศครึ้มครึ้มจักเป็นหยังบุเนาะ มืด มืดมื้อนี้ ฝนสิตกหรือบ่ตกก็บ่ฮู้มื้อนี้ มืดอยู่นี่ มื้อนี้ยายก็ไม่มีหยังดอกยายจะมาเล่า มีเรื่องเล่าให้ฟังเนาะพี่น้อง อัน เรื่องสมัยตะกี้เนาะแต่ก่อน ยายจะเล่าให้ฟังเด้อ คันว่านิทานก็ คือคืออยู่เด้ อืม น่าจะเป็นนิทานเนาะยายจะเล่าให้ฟัง ตั้งแต่ก่อนแต่ก่อนแต่ไฟฟ้ายังบ่เข้าถึงเนาะเออ มีสองผัวเมีย สองผัวเมีย สองคนเนาะเฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่มีกระท่อมอยู่หลังหนึ่งเนาะเออ เพิ่นก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็นั่งไปกินข้าว นาเพิ่นก็มันมีถนนผ่านเนาะมีทางผ่านไปอีกหมู่บ้านหนึ่งอะนะอืม บัดทีนี้ เพิ่นก็นั่งเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหล้วเนาะเหนื่อยก็ขึ้นไปพักผ่อน เที่ยงเที่ยงแหละเนาะอืมกำลังว่าสิเที่ยงขึ้นไปกินข้าวในกระท่อมนะนะ จักหน่อยหนึ่ง มีผัวสองผัวเมียสองคนเนาะอุ้มลูกมาเอ๊ะ อุ้มลูกสองคนผัวอุ้มคนหนึ่งเมียอุ้มคนหนึ่งอืม ลูกนั่นคือสิลูกทีเนาะคนหนึ่งสามขวบคนหนึ่งสองขวบ ผัวก็อุ้มคนใหญ่เมียก็อุ้มคนน้อยเออก็ยังบ่แก่ปานใดดอกอืม ยังบ่แก่ดอกอุ้มลูกมาพอมาฮอด มาฮอดกระท่อมตาไอ้สองคนผัวเมียว่า น้าน้า ไปอีกแล้วสิเรียกป้าได้เนาะป้าป้าเออขอกินน้ำแหน่ข่อยย่างมาไกลหิวน้ำหลายนี่ลูกก็ฮ้อนเพิ่นว่าเออ มามาป้าสองผัวเมียก็เอิ้นมาขึ้นมาขึ้นมาล่ะขึ้นมา ขึ้นมาบนกระท่อมนี่มา ไอ้ป้ากำลังกินข้าวกินน้ำอยู่พอดีมามามาแต่ทางใดจะไปทางใดเพิ่นบอกว่า จะพาลูกไปเยี่ยมย่า เยี่ยมเยี่ยมย่าอยู่บ้านฝั่งพู้นเอออืมจะพาลูกไปเยี่ยมย่า เออทีนี้ผ่านแวะมากระท่อมตาเนาะพอดีเนาะ โอ้บ้านใกล้บ่ละพู้นอยู่ซุมพู้นละ ป้าเพิ่นว่าเออ ขอนั่งพักจักคราวหน่อยเด้อว่าซั่นอืมขอนั่งพักจักคราวแหน่ มันฮ้อนนำนี่แดดก็ฮ้อนลูกก็ฮ้อนเออเพิ่นอุ้มลูกมาก็น่าสงสารเนาะลูกเพิ่นอุ้มมา ทีนี้ก็ป้า ป้ากับ ลูกนั่นเอาน้ำออกมาให้กินเอามามากินเพิ่นก็เอาลูกน้อยเพิ่นวางนอนสองคนนั่นเดี๋ยวมันเหนื่อยมันฮ้อนเนาะ มันก็นอนโอ้ยมันนอนมันหลับมันเหนื่อยมันเนาะเด็กน้อยมันฮ้อนน้ำเหียแตงเหียแตนพูดถึง เอ้ายายก็ว่าเอ้าลูก นอนต้นนั้นยายก็เลยเอาสาดน้อยนะบ่ปู ปูให้ลูกไอ้คนนั้นน่ะนอนเนาะเออให้ลูกนอนก่อนละ นี่จึงค่อยไปว่าซั่นอืมมันฮ้อนอยู่ว่าซั่นพักผ่อนอยู่นี่ก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวกินน้ำกับลุงกับป้าก่อนว่าซั่นบ่ฮู้จักกันดอก เออทีนี้ พักแล้วอะจักหน่อยนี่ออกเล่ห์ออกอุบายเด้บาดนี้ ผัวกับเมียน่ะ จะตั้งใจเอาลูกมาให้สองตายายน่ะเลี้ยงเนาะบ่ฮู้จักกันมีมีลูกหากบ่พร้อมสิเลี้ยงนะอืม ทนเลี้ยงมาจนใหญ่ปานนี้ล่ะบ่เลี้ยงนะก็เลยอุ้มไปเรื่อยๆมาถึงล่ะ ยายยายเพิ่นว่า ลูกป้าเนาะเอิ้นลูกป้าป้า ขอพักจักคราวหน่อยเด้อว่าซั่นเดี๋ยวสิไปต่อมันร้อนอยู่ให้ลูกนอนตื่นก่อนว่าซั่นเออจักหน่อยนางเมียเมียเพิ่นก็ว่า เฒ่าเฒ่า ไหนไอ้ เสื้อผ้าสิถุงเสื้อผ้าเสื้อผ้ามานี่มีใบสำคัญอยู่ในนั้นเพิ่นว่าเพิ่นถามผัวเพิ่นเอ้า อยู่ไสเจ้าบ่ได้ถือมาโอ้แม่นมันหล่นหายอยู่กลางทางที่เพิ่นว่านะเมียเพิ่นน่ะ นี่เพิ่นก็ขยิบตาใส่กันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยจะตามไปเอาก่อนเด้อตามไปเก็บก่อนเผื่อมันหล่นอยู่ทางหลังเดี๋ยวเฒ่าอยู่นี่เด้ออยู่กับป้าก่อนกับลุงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาบ่ว่าค่อยไปตามหาถุงเงินสำคัญนั่นก่อนใบเกิดลูกอยู่ในนั้นว่าซั่น เมียเพิ่นก็ออกอุบายเออ ลูกยังบ่ตื่นดอกเด้อเฒ่าอยู่นี่ก่อนเด้อว่าซั่นเดี๋ยวค่อยจะ เดินหันหลังกลับไปจะไปตามดูกระเป๋า ที่มันหล่นหายตรงไหนน้อนี่เพิ่นว่า มีแต่ใบสำคัญเลยเด้นี่เพิ่นว่าที่นี่ อืม เมียก็ไปแล้วอ่าจากน้อยก็ผัวบัดนี้ผัวบอกว่า ผัวก็มองซ้ายมองขวา อู้ปวดท้องยายปวดท้องเออป้าเอ้ยปวดท้องหลายนี่มีห้องน้ำบ่ว่าซั่น โอ้ยมันบ่มีแล้วอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้จะเอาห้องน้ำมาแต่ไสเพิ่นว่าเห็นลุงกับป้าเนาะ มีแต่ป่าพู้นแหล้วเพิ่นว่า เอ้านั่นเสียมแบกไปซะเพิ่นว่าไอ้โอ้ขอบคุณหลายๆป้าเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเจ็บท้องแฮงเพิ่นว่าเพิ่นก็แบกเสียมเข้าป่าไปเนาะ แบกเสียมไป เข้าป่าว่าจะไปไปขี้ว่าเถาะ <laughs> เว้าง่ายๆเนาะว่าจะไปขี้เจ็บท้อง พอไปแล้วก็นัดกันผัวกับเมียไปเจอกันอยู่พู้นเดี๋ยวพากันเปิดอาลาดไปทางใดบ่ฮู้อืมปล่อยให้ลูกน้อยสองคนอยู่กับ ลุงกับป้าน่ะเนาะเออนานเติบลุงกับป้าว่าสิลงไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ยามใดแม่มันจะมาเนี่ยไปทางใดคือโดนแท้เพิ่นว่าคือเฒ่า เออ นั่นตัวมันไปทางใดนี่เพิ่นว่ามองซ้ายมองขวามองหานะบ่บ่ว่าจักเทื่อ สองผัวเมียหายไปจ้อยป๊าดบัดทีนี้ลูกมันตื่นเด้อบัดนี้ ลูกมันตื่นทั้งสองคนไห้กระจองงอแง <laughs> ไอ้คนใหญ่ก็แม่ แม่จ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าเออแม่จ๋าพ่อจ๋าเว้าเป็นแล้วเนาะสามขวบแม่แม่จ๋า หิวหิวข้าวหิวข้าวว่าซั่นเออไอ้ตัวน้อยก็ฮ้องไห้หิวนมน่ะเออ ปาดละเด้อบัดนี้สองผัวเมียสองตายาย สองลุงกับป้าสิเฮ็ดจั่งใดดีเฒ่าเพิ่นว่าตื่นแล้วเฒ่าเฮ็ดจั่งใดนี่เฮ็ดจั่งใดฮ้องใหญ่เลยว่าซั่นเออทีนี้ก็ ก็เลยเอาข้าวน่ะป้อนคนใหญ่เนาะ อันตัวน้อยสิเฮ็ดจั่งใดเออเอาน้ำให้มันกินเนาะ เพิ่นก็เอาข้าวน่ะเอา ข้าวสุกนั่นไอ้ตัวน้อยเนาะ เอาช้อนมาบี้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 ให้ให้ข้าวมันแหลกเนาะแล้วก็ป้อนป้อน เอาเกลือโรยโรยโรยหน่อยหนึ่งอืม มันก็กินดีดี พอมันกินอิ่มแล้วมันหัวเราะเริงร่ากันเนาะเด็กน้อยแนวเด็กน้อยเนาะ <laughs> มันจะรู้เรื่องหยังเนาะ มันแม่แม่มันก็เรียกแม่อีหล่าเอ้ยแม่สูจักอยู่ไสนี่ยังบ่กลับเลยนี่ มันก็ร้องหาแม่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 อยู่เนาะไอ้ตัวไอ้คนใหญ่มันสามขวบแล้วมันรู้เรื่องมันจำหน้าแม่มันได้แล้วเนาะแม่แม่ ไอ้สองผัวเมีย ป้าลุงก็มองหาเอ้ยเฒ่าเอ้ยสงสัยแล้วเราจะได้ลูกตอนเฒ่าแล้ว <laughs> สงสัยเราจะได้เลี้ยงลูกตอนเฒ่าแล้วเฮ็ดจั่งใดนี่มันหลายชั่วโมงมันจะค่ำเลยนี่ยังบ่กลับมาเอาลูกอยู่ไอ้สองผัวเมียนั่น ป๊าดนี่มันจงใจเอาลูกมาทิ้งให้เฮาตัว นี่ เฒ่าเพิ่นว่าเออเฮ็ดจั่งใดฮึเฒ่า ตายตายตายเฮ็ดจั่งใดนี่ข้อยสิเลี้ยงเป็นบ่นี่เพิ่นว่า โอ้ยเฒ่าเอ้ยเลี้ยงบ่เป็นก็ต้องเลี้ยงแล้วแม่มันหนีไปแล้วสงสัยมันบ่มาแล้วล่ะเพิ่นว่า โอ้ยคือเฮ็ดจั่งซี้น้อสองคนนี่เพิ่นว่าผัวเมียคู่นี้มันบ่พร้อมเอาลูกมันจะเอามาเฮ็ดหยัง มันตั๋วเฮามันตั๋วลุงกับป้าว่าจะเอาไป อุ้มลูกไปเยี่ยมบ้านบ้านย่าบ้านยายประมาณนั้นแหละเนาะเออ ที่แท้ได้ที่แท้มันเอาลูกมาหาทิ้งให้คนอื่นเลี้ยงอืม บัดทีนี้โอ้สองคนก็สิเฮ็ดจั่งใดโอ้ยเลี้ยง เลี้ยงจนว่ามันก็บ่มานะอืม หายไปจ้อยหลายเดือนก็แล้วหลายเดือนก็แล้ว หลายเดือนก็แล้วเออจนว่าฮอด สองปีสามปีจนลูกเด็กน้อยนั้นใหญ่เนาะอืม เด็กน้อยนั้นใหญ่มันก็เอิ้นสองลุงน่ะว่าแม่พ่อตัวเนาะเด็กน้อย <laughs> มันบ่รู้ว่ามันเป็นแม่เป็นพ่อมันเนาะแม่แม่เออพ่อเออ พ่อไปทางไหนเออไปลงทุ่งนามันก็ โอ๊ยเล่นขี้ตกขี้ตมเฮ็ดนาเนาะเออสองคนน่ะ สองพี่น้องเออมันก็นึกว่าพ่อ พ่อเฒ่าสองคนนี่เป็นพ่อกับแม่มันเนาะแม่แม่มันก็พากัน อืมลงทุ่งไร่ทุ่งนาเล่นขี้ตมกุบเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือ <laughs> ฮักสองผัวเมียสองเมียก็ฮัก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 สองคนว่าเป็นลูกเจ้าของ จักหน่อยก็เออ ให้เลี้ยงหลานอืม เลี้ยงหลานใหญ่เติบแล้วบัดนี้ว่า เฒ่าเอ้ยเฮาอะเนาะ อยู่อยู่เฮาก็มีลูกเนาะเฒ่าเนาะเฮามีลูกตอนเฒ่าบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยเฒ่าเพิ่นว่า <laughs> สองคนนั้นหัวเราะกันอืมฮักหลานเด้บัดนี้เออ แม่มันก็บ่เคยมาจักเทื่อตั้งแต่เอาลูกมาทิ้งไว้บ่เคยมาเลย อืมสองคนก็เลี้ยงจนว่าเด็กน้อยสองคนนี่ใหญ่เนาะไอ้นี่ก็แม่แม่นี่ก็พ่อเออนึกว่า นึกว่าสองคนเป็นพ่อกับแม่เออพ่อกับแม่ก็บ่อยู่แล้ว สองเฒ่าเป็นพ่อกับแม่แทนอืมทีนี้ก็เลี้ยงเลี้ยงจนใหญ่เนาะอืมโอ้เด็กน้อยก็ดีดีเด้ออืม แม่ไปทางใดไปดำนาก็อืมสองเฒ่านี่คนดำนาเนาะทำนาอืม อายุก็หลายเติบแล้วก็ดำนาก็ลงไปดำนา เด็กน้อยขุดเออเก็บปูเก็บหอยไปคุ้นกุบ <laughs> ขี้ตมเปียกหมดทั้งสองคนเออเล่นขี้ตมกันอะไรกัน เออกับตากับบัดทีนี้ก็เอิ้นตายายเด้บัดนี้มัน มันเฒ่าแล้วมันบ่เรียกตายายมันเรียกแม่พ่อเออพ่อไปไหนหนูก็จะไปด้วยนะเออพ่อลงไร่ลงนาลงทุ่ง หนูก็ไปด้วยเออไปเล่น พ่อดำนาหนูก็ดำด้วยเออ ไปเล่นขี้ตมอืม เห็นหอยเห็นปูก็จับใส่กระคุถังเอาผ้ามาต้มให้ สู่กันกินเนาะอืมจนว่ามันใหญ่ <laughs> จนกว่าลูกใหญ่แล้วโอ้ยสองคนก็ฮักหลายสองเฒ่านะฮักลูกเขาหลายเออมึงเพิ่นว่าถ้าแม่มันมาแล้ว มึงอย่าฝันว่ากูจะให้อืมมันเป็นลูก เฮาแล้วเฒ่าบ่แม่มันมาบ่ต้องให้เด้อเพิ่นว่าเออบ่ต้องให้มันแล้วอืมจนว่าลูกมันใหญ่แล้วมันจำแม่มันไม่ได้แล้วเออ ปรากฏว่าแม่บ่มาจักเทื่อ เลินจนว่า แล้วเลยเนาะมันบ่มา โอ้ยสมัยคนเฮาแต่มันคือเป็นจั่งซี้เนาะ เด็กน้อยก็มันก็โอ้ยมันเป็นคนดีเนาะบอกอิหยังมันก็เชื่อสองคนผัวเมียเออสองคนพี่น้องเออ บ่ผิดบ่ถูกเนาะสองคนพี่น้อง ตา แม่บ่เอิ้นตาบ่เอิ้นตาเอิ้นแม่เอิ้นพ่ออืม พ่อเออมากินข้าวพ่อ อัน หนูต้มหอยสุกแล้วว่าซั่นเออรู้จักเฮ็ดกินซ้ำนะมีหอยเก็บหอยเก็บหยังมาก็ต้ม ไว้ให้พ่อ <laughs> เก็บเก็บหอยนาเนาะเออแม่ พ่อกับแม่นั้นดำนาถอนกล้าสองคนว่าหาเก็บหอยเนาะเก็บหอยเออหอยทรายหอยนาเฮาน่ะเก็บมาก็ ขึ้นไปบนกระท่อมมันต้มไว้ให้แม่กับพ่อเพิ่นกิน โอ้ยสองตายายยังฮักฮักลูกฮักหลาย ว้าย สังแม่นคนเฮานี่ มันสิเป็นแบบนี้คือเฮ็ดไปทั่วแต่เนาะ บ่พอมีลูก จักสิมีเฮ็ดหยังจะว่าบ่เนาะ โอ้ย สังแม่นเฮ็ดบาปสองเฒ่าหลาย สองเฒ่าก็ว่าดี เพราะว่าเพิ่นบ่มีลูกอยู่แล้วเนาะ อยู่ๆเฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย มีลูกทั้งสองคนเฒ่าเอ้ย เออ เพิ่นก็ฮัก อืม ฮักลูกสองคนเพิ่นหลาย อันลูกสองคนเพิ่นก็ฮัก ฮักพ่อกับแม่เพิ่นหลาย เออ บ่นึกว่าจักไผเป็นแม่เป็นแม่บ่ฮู้แล้วเนาะ ตั้งแต่น้อยๆแม่เอามาทิ้งไว้ โอ้ย เป็นน่าสงสาร <laughs> บ่ บ่อยากมีลูกอะ สิฟ้าวมีเฮ็ดหยังเนาะ แม่นบ่ เออ ถ้าอย่า ถ้าบ่พร้อมอย่าไปมีมันเลย มีแล้วก็เลี้ยงบ่ได้ ปล่อยภาระให้เป็นคนอื่นเนาะ เอาลูกมาทิ้งไว้ให้เขาแล้วไปเงียบเป็ด บ่ส่งข่าวส่งข่าวเลย อุ้ยใจดำเนาะ เอ้ย ใจดำหลายพี่น้อง <laughs> มาเล่ากันฟังซื่อๆดอกนี่ เพื่อเป็นอยากให้ได้ยินอยากได้ฮู้นำกันเนาะ ว่าคนเฮามันใจดำ บ่พร้อมที่มีลูก เจ้าเฮ็ดหยังเนาะ เออ เฮ็ดไปทั่วแท้ สองคนน่ะก็ดีใจหลาย มีลูกทั้งสองคนอยู่ดีๆก็มีลูกมาให้เลี้ยง <laughs> สองเฒ่าน่ะดีใจหลายพี่น้อง เออ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังแค่นี้เนาะพี่น้อง แค่นี้เด้อจ้า มาเล่าให้ฟังม่วนๆซื่อๆดอก แก้เครียด เออ เป็นคติเตือนใจเนาะ ยายจะมาเล่าให้ฟัง คติเตือนใจสุขคนพี่น้อง